สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 72 74 76 79 972 697 479จับคู่ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 7 9 9 7 6 9 9 6 เนาะ ถ้าจะเป็นเลขคู่ก็ 4 6 0 4 6 2 4 6 8 นะ 790 791 792 793 795 ถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อไป VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 6 กับ 3ก็ 10 11 13 15 16 18 80 81 83 85 86 88 381 135 812 หรือจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ 1331 1661 1881 6886 นะคะ ต่อไปเป็นบ่าย 7 กับ 0 8 กับ 9 เราจับ 7 กับ 8 ให้เด้อ 70 71 73 75 79 78 79 80 81 83 85 87 88 89 เด้อ หรือเพื่อนๆจะรูดก็ได้นะ ถ้าเป็น 0 ก็ 00 02 04 06 08 9 ก็ 90 91 93 95 97 นะ 798 780 892 981 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ 7007 7887 0990 9889 เนาะ ต่อไป VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 หรือ 7 กับ 4 ก็ได้นะ 30 31 36 37 39 60 61 63 67 69 จับคู่ก็ 37 73 30 03 36 63 67 76 นะ 360 673 704 แล้วก็ 369 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ จับ 4 ตัวอย่างนี้ก็ได้เนาะ บางวันนิเคอิกับจีนมันจะมาเลขตัวเดียวกันเลยเด้อ บางวันจีนก็มาเข้านิเคอิ สังเกตดูหลายรอบแล้ววันนี้ก็เหมือนกัน จีน มาบ่ายมาเข้านิเคอิเช้า VIP นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ